สายตาแม่ค้าแฝงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ แม่ค้าชั่งตาชั่ง 10 กิโลจ้ะหนู โอนมาเลย นุ่นชะงัก 10 กิโล นี่มันโกงกันชัดๆ ต้องทำอะไรสักอย่าง ขอให้ทุกอย่างถูกเปิดโปง สายตาแม่ค้าที่หันมา มองด้วยความหวาดระแวง หรือว่ามันเห็นอะไรเข้า ตลาดสดบ่ายวันเสาร์ บรรยากาศคึกคัก ทุเรียนหวานๆ กิโลละ 100 แม่ค้าทุเรียนก้มหน้ากดตาชั่งเบาๆ แอบเหลือบซ้ายขวา ถ้าไม่รู้ก็ถือว่าเป็นโชคฉัน ลูกค้าชายวัยกลางคนยิ้มรับถุงทุเรียนไปอย่างพอใจ โดยไม่ทันสังเกต กล้องซูมสายตาแม่ค้าแฝงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ นุ่นเดินเข้ามา ยืนเลือกทุเรียน เอาสองลูกนี้ค่ะ แม่ค้าชั่งตาชั่ง 10 กิโลจ้ะหนู โอนมาเลย นุ่นชะงัก 10 กิโล กลับถึงบ้าน นุ่นยกทุเรียนวางบนตาชั่งบ้าน ตัวเลขโชว์ 6.0 กิโลกรัม นี่มันโกงกันชัดๆ นุ่นนั่งเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความโกรธ จะปล่อยไปไม่ได้ ต้องทำอะไรสักอย่าง วันต่อมาตลาดสดเดิม นุ่นเดินผ่านร้าน แอบหยุดมอง ภาพชัดเจน แม่ค้ายังโกงกิโลกับลูกค้าอีก ขอให้ทุกอย่างถูกเปิดโปง หน้าจอโทรศัพท์แสดงชัด เข็มตาชั่งเอียง นุ่นมองแม่ค้า ตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น สวนทางกับสายตาแม่ค้าที่หันมา มองด้วยความหวาดระแวง แม่ค้าพึมพำ หรือว่ามันเห็นอะไรเข้า